โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ พาทุกคนมาดูนะครับที่ฝึกข้อมือนะครับผมสำหรับสายงัดข้อนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนว ที่ฝึกแบบเป็นท่อนะครับผมอันนี้ทำมาจากท่อเหล็กนะครับผม แล้วก็ ตรงกลางนะครับผมตัวนี้เป็นกระดาษทรายนะครับผมเอาไว้จับกันลื่นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยว ผมก็จะมาพามาดูนะครับผมว่า มันดีไหมนะครับผมหลังจากที่ผมลองเล่น มาเป็นเวลา2 วันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามา ลองเล่นกันเลยนะครับผม ตัวนี้ มันเวลาเล่นเราก็จะมือสอดนะครับผมมันจะมีที่สอดตรงนี้ เราก็สอดเข้าไป แล้วก็ลองดูเลย ฟึบ ล็อก งอข้อมือ งอข้อมือ ดึง ดึง ถือว่าตัวนี้นะครับผมโดนข้อมือมากๆเลยนะครับเวลาฝึก เพราะว่า ตัวเนี้ยเชือกนะครับผมตัวเชือกเนี่ยจะไขว้ไปข้างหน้าเนาะมันเหมือนกับการ ง้างดึงข้อมือแล้วเปิดออกนะครับผมทำให้การฝึกกับพวกอุปกรณ์แบบเนี้ยมันจะทำให้เราใช้พวก โฟอาร์มพวกข้อมือเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผม ก็ จากที่ผมเล่นมา2 วัน 3 วันอะไรแบบนี้แหละก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะครับผมเริ่มจาก ข้อดีก่อนเลย ผมว่าเจ้าตัวที่จับเนี่ยมัน พอดีมือนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินเนาะเนี่ยมันจับแบบ กำลังดีอ่ะตัวนี้ แล้วก็เรื่องเจ้าตัวกระดาษทรายนะครับผมที่เขาเอามาแปะไว้เนี่ยมันเป็นตัวแบบ กันลื่นกันเหงื่อนะครับผมเนี่ยถ้าจับท่อมันเปล่าๆเนี่ย ตรงนี้ลื่นแน่นอนครับแต่ตัวเนี้ยมีกระดาษทรายมาช่วยนะผมว่ามัน ไม่หลุดมือเลยนะแน่นเปี้ยต่อให้เราจะแบบว่าเหงื่อที่มือออกนะครับผมแต่ตัวกระดาษทรายตัวเนี้ยมันก็ ไม่ลื่นอยู่ดี ต่อให้ผมไม่ไขว้นิ้วกับเชือกเนี่ยเดี๋ยวลองจับอย่างนี้ดู เนี่ย นี่เห็นไหม ยังจับได้นะเพราะว่ามันไม่ลื่นเลยนะครับผมถ้าเป็นปกติทั่วไปนี้ลื่นไปแล้วนะครับผมตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลย เดี๋ยวมาฟังข้อเสียนะครับผมข้อเสียตัวนี้ ที่ไม่ชอบเลยก็คือตัวเชือกนะครับผม เชือกตัวนี้นะครับผมมันจะสังเกตได้ว่าจะห้อยแบบเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ ซึ่งตัวตรงเนี้ยพูดถึงมันก็ไม่ได้แบบตำหนิอะไรเยอะมากหรอกแต่แค่แบบบางทีเราม้วนข้อมืออย่างเงี้ย บางทีมันโดนมันแคบเนาะมันแคบเข้ามาเนี่ยบางทีมันโดนนิ้วโดนอะไรมันถูกับนิ้วนะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าให้ดีต้องแบบมันจะมีตัว รุ่นอื่นหรือเปล่านะที่มันจะมีเหล็กอ้าเชือกตรงเนี้ย ให้มันกว้างขึ้นนะครับผมเวลาซ้อมอะไรมันจะไม่โดนนิ้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวสอดมือ อีกฝั่งหนึ่งเนาะข้างหลังตัวสอดมือเนี่ย เชือกมันแอบ เจ็บมือครับผมเวลาเราซ้อมไปเงี้ยอย่างเงี้ย มันก็ได้แหละแต่บางทีมันแบบ มันก็มีเจ็บบ้างนะครับผมเหมือนเชือกมันแข็งมันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละบางทีเราก็มีเจ็บมือบ้างนะครับผมอย่างเงี้ยก็คอยปรับเปลี่ยนมุมไม่ให้เชือกมันรัดโดนหนังโดนอะไรแบบเต็มๆนะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคา400กว่าบาทนะครับผม จากราคาปกติน่าจะ500เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แต่ผมใส่โค้ดส่วนลดเหลือ400กว่าบาทโอเคก็จะ ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับเพื่อ หาจาก อะไรนะหาซื้อจาก Shopee นะครับผมก็ลอง ดูกันได้ประกอบการตัดสินใจ ก็ลองแคปรูปไปหาได้นะครับผมใน Shopee เดี๋ยวผม ทำดีๆเผื่อใครอยากจะหา นี่เห็นไหม แคปรูปไปซื้อใน Shopee นี่ ประมาณนี้หรือใครอยากจะหาพิมพ์หาก็พิมพ์ไปว่า armwrestling ภาษาอังกฤษนะครับผมมวยปล้ำแขนนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทย ก็ลองหาดูได้นะครับใน Shopee นะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับผมสำหรับ ใครที่ เริ่มอยากจะ เล่นกีฬางัดข้อนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกเริ่มต้นได้นะครับผมเพราะราคาไม่แรงมาก โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า